สวัสดีค่ะต้นข้าวค่ะสวัสดีลูกแนะนําตัวเลยค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงหัดไทยอยู่เป็นสุขชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะพร้อมไหมคะพร้อมค่ะพร้อมแล้วดนตรีมาเลยค่ะ จริงๆน้องต้นข้าวนะครับรอบ r ีคูดเมนเนี่ยเขาก็มาอยู่ในห้องของทันแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยที่น้องเขาร้องเขาจะร้องแบบแนว old s c h o o l แบบนี้นะครับซึ่งเป็นการโชว์พลังเสียงทีนี้ก็เลยร้องเขาได้โชว์แบบสไตล์แบบที่เป็นวัยรุ่นนะครับก็อยากให้น้องลองร้องอันที่เป็นบีออนเซ่จำในห้อง Recruitment ได้ไหมครับได้คะ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ The pop it up, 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 the pop it up. Bring Honey, honey, I can see the stars on the world you're near. I can see the glow on the window plane. I can feel the sun when I wake Every time you touch me, I just melt away Everybody asks me why I'm smiling from ear to ear But I know, oh, nothing perfect but it's for of the fighting ปรบมือให้กับความมุ่งมั่นและความพยายามในการฝึกฝนจนทำให้น้องต้นข้าวสามารถคว้าคะแนนได้ถึง200คะแนนเต็มและทางรายการขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันความฝันน้อยๆให้กลายเป็นความจริงและในสัปดาห์หน้าเรายังมีความฝันอีกมากมายที่จะรอให้คุณปั้นฝันจนสนั่เวทีก่อนจากกันคืนนี้ต้องขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอีซูซูดีแม็กซ์ไฮแลนเดอร์ขนมทวนลันเตาอบกรอบสแน็กแจ็คโฟมสโอเมกาน้ำดื่มช้างสกอตคิดช็อกโก้พีเอ็มเซ็นเตอร์สถานที่ถ่ายทำเซ็นเตอร์พอยต์สตูดิโอไทยแลนด์แต่งหน้าโดยเครื่องสำอางเคเอเอทำผมโดยโลแลนเสื้อผ้าเด็กพัพเป็ด สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี Have a good dream ครับ Have a good dream good